สวัสดีค่ะ ทักทายจากพนมเปญนะคะ ทักทายจากประเทศกัมพูชา ณ ตรงนี้ก็คือเกาะเพชรนะคะ ทักทายจากเกาะเพชรค่ะ เมืองพนมเปญ ประเทศกัมพูชานะคะ วันนี้วันที่ 14 วันนี้วันที่ 14 มีนาคม 2021 ค่ะ 14 มีนา 2021 นะคะ วันนี้ขออนุญาตถ่ายทอดสดนะคะ ให้เพื่อนๆที่ประเทศไทยได้ชมกัน นี่คือเกาะเพชรค่ะ นี่เขาบอกว่าห้ามเก็บมะม่วงหนึ่งลูก 5 ดอล Do not pick mango one fruit 5 dollar อันนี้คือเกาะเพชรนะคะ สถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าเกาะเพชร เดี๋ยวถ้าไม่ใส่แมสเขาจะจับ นี่คือเกาะเพชรที่สวยงาม วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เนี่ย เกาะเพชร City Hall นะคะ แล้วก็มีเหมือนกับทรงอิตาลีแบบนั้นแหละ มีสวยๆ สวยๆ มีหลอดไฟ มีภาพสวยๆ งามๆ มีน้ำตก เราเดินไปชมได้นะคะ มีรถม้า มีปลาโลมา มีโลมาสวยงามค่ะ แล้วก็มีต้นนี้ต้นหมาก อันนี้ เป็นการแกะสลัก ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นเขาทำอะไร เห็นสร้างเฉยๆ อาจจะเป็นออฟฟิศเขาก็ได้ค่ะ แล้วก็มี แบบนี้ แล้วก็มีน้ำพุ มีน้ำพุค่ะ แต่ ตอนนี้ยังสว่างอยู่ น้ำพุยังไม่เปิด ตึกนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน เมื่อก่อนเกาะเพชรน่ะ เป็นแค่ไอ้นั้นนะ เป็นแค่ แม่น้ำ แล้วก็เป็นเกาะเนาะ เป็นแม่น้ำเป็นเกาะ เราก็จะข้ามมาฝั่งนี้ไม่ได้ ก็จะเป็นป่าป่า มีชาวบ้านเขาปลูกผัก แต่ตอนหลังบริษัท เขามาลงทุนฮ่องกงเขามาลงทุนอย่างนี้ก็เลย ต้องไอ้นั้นน่ะ ถมเกาะถมแม่น้ำแล้วก็สร้างตึกอาคารสร้างคอนโด ก็จะเห็นนู่น เห็นตึกอาคาร แปลกๆ นี้เป็นญี่ปุ่น นี้เป็นไต้หวันเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ สะท้อนแสง ไปอย่างนี้ก็จะชัดหน่อย เป็นเหมือนกับโดมเลย เป็นเหมือนกับอิตาลีเลย ก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายนะคะ มีที่นั่งเล่น Hotel อ๋อเขาเขียนว่า Hotel The Villa of เกาะเพชรเกาะเพชร City Hall แล้วก็มีคำว่า hotel อ๋อเขาไม่ให้เข้าไป ข้างในเขามีลูกศรบอก มีตัวสฟิงค์ตัวใหญ่ อันนี้ก็เป็น อะไรนะ ต้นฝอยอะไรไม่รู้สวยๆ งามๆ จะมีคอนโดตรงนี้จะเป็นคอนโดเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ของ คนมีตังค์น่ะ คนรวยอะค่ะ จะเป็นแบบนั้นแหละ ไม่รู้ก็ให้จอดรถหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะมาเอารถไป เดี๋ยวเราต้องรีบไป ดูมีตัวสฟิงค์ตัวใหญ่เนาะ เขาไม่ให้เราเข้าไป เขาให้ผ่านไป 2012 Hotel The Villa The เกาะเพชร อ๋อ เกาะเพชร City Hall ก็ ไม่ให้ผ่านไปเดี๋ยวจะไปถ่าย ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง เนี่ย มาถ่ายตัวใหญ่เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ก็จะเขียนว่าแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นตึก ช่วงนี้มี เขาเรียกว่ามีอะไรมี โควิดเนาะ มีโควิดระบาด คนก็เลยเงียบ ไม่ค่อยมีคนสัญจรไปมาเพราะเขากลัวโควิด เขากลัวโควิดมากเพราะว่ามีคนเสียชีวิตแล้วด้วย อันนี้จะเดินออกไป ซุ้มเสียดายถ่ายทางนี้ไม่ค่อยเห็น ถ่ายเห็นแต่ทางนี้ ช่วงนี้มีโควิด ระบาดแล้วก็มีคนเสียชีวิต เป็นนายแพทย์อยู่ที่ต่างจังหวัดแกเสียชีวิตด้วยโควิดเพราะคลุกคลีกับ คนไข้ที่เป็นโควิดเสร็จแล้วก็ ลูกชายเขาก็ลูกเขยเขาก็ติดต่อกันแพร่ไปยังลูกเขยลูกเขยก็ไปติดต่อคนอีก90คน ดาราช่วงนี้ก็ ติดระบาดโควิด ติดเชื้อกันเยอะ คนก็เลยไม่กล้าออกจากบ้านมีคนจีน1คนที่เสียชีวิตนะคะมีคนจีน1คนเป็นชาย เดี๋ยวจะให้ดูโคมไฟ โคมไฟเป็นแบบนี้ นี่เป็นโคมไฟ ก็มีคนมา อันนี้รถม้า ของฝรั่ง เมื่อก่อนเก็บมะม่วงได้เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เก็บ ลูกละ5 ดอล ก็มีคนมาเยอะอยู่ ไม่เยอะหรอกประปรายพูดผิด มะม่วง มะม่วง เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆ เขาออกกฎหมายมาใหม่เนาะถ้าเราไม่ใส่แมสเนี่ย เราก็ จะโดนปรับ เขาบอกว่าถ้าเราไม่ใส่แมสเราก็จะโดนปรับ เท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขา ผัวเมียเขามาถ่ายรูป ให้สามี คนเพิ่งรักกัน เขาถ่ายรูปให้กัน อันนี้ช้างช้างมีทั้งหางช้างมีทั้ง งาช้าง ไป เราก็จะไปดูเกาะเพชรเนาะ เดี๋ยวค่อยวนกลับมา ไปดูที่สวยๆ เขามากันเป็นคู่คู่ อ๋อมีจราจร มีตำรวจจราจรด้วยรถคันนี้ HM เป็นรถที่ชื่อคน ทะเบียนป้ายชื่อคน เกาะเพชร บางคนสาวๆวัยรุ่นที่มาจากต่างจังหวัดนี่ก็มาเสียตัวที่เกาะเพชร โดนเขาหลอกตาม Facebook รู้จักกันตาม Facebook ก็ เขาหลอกเอามอไซค์หลอกเอาโทรศัพท์แล้วเขาก็ไปเลยรอแป๊บหนึ่งนะพี่ไปซื้อของกินเขาก็ขี่ไปเลย มีคนขายของในนี้ด้วย ตึกข้างหน้าสวยมากเลย เป็นตึกประเทศเนเธอร์แลนด์แต่ว่าคนที่อยู่ในนี้ส่วนมากจะเป็นคนจีนน่ะ เสร็จแล้วที่นี่ก็มีการแพร่ระบาดของโควิดด้วยเหมือนกัน ตึกนี้เหมือน โซเวียตเหมือนอะไรเงี้ยค่ะ ตึกเนี่ย ตึกสวย ในเกาะเพชรนี้จะมีโรงเรียนนานาชาติเนาะ มีโรงเรียน มีหมาด มี กาแฟ มีคอนโด มี หลายอย่างในนี้ มีหลายอย่างในนี้ มีหมาด มีกาแฟ มีคอนโด มี บริษัทต่างๆเนาะ มีบริษัทต่างๆ อันนี้จะให้เห็นตึกนะคะ ตึกนี้ห้องละ 1 ล้าน US ค่ะ ห้องละ 1 ล้าน วันนี้วันอาทิตย์ด้วย แล้วก็ปิดโควิดด้วย มันก็เลย เงียบ เดี๋ยวจะวนกลับมา ให้ไปดูอีกที่หนึ่งเนี่ย ก็จะมีคนที่เขา รับปริญญาเขาก็มาถ่ายรูปเอาวิว คนที่เขาแต่งงานอะไรงี้นะคะ เขาก็มา ถ่ายรูปกัน คนที่ ผ่านไปผ่านมาเขาก็ แวะจอดถ่ายภาพกัน เนี่ยเขาจะห้ามเขามีป้ายห้ามจอด ฝั่งนี้ จะให้ชมความสวยงาม มีคนมาถ่ายรูป มีหมู่บ้านเขาเรียกหมู่บ้าน มีคนมาถ่ายรูปมียามมีอะไรแบบมา ดูแล เวลามาลงทุนที่นี่เนาะ ป้ายชื่อต้องเป็นภาษาคแมร์อยู่ข้างบน แล้วก็เป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษก็ได้อยู่ข้างล่าง ถ้าเป็นภาษาไทยก็ภาษาไทยอยู่ข้างล่าง เขาห้ามให้ภาษาอื่นอยู่ข้างบน เขาให้เป็นภาษาคแมร์อยู่ข้างบน เห็นมีบริษัทยูนิซิตี้อยู่นี้ด้วยนะ แล้วก็บริษัทที่ลงทุนเป็นบริษัทพรินต์ของคนจีนนะคะ อยากมาลงทุนก็มาได้เลย เพราะว่าพัฒนาไม่มีหยุด ฝั่งนู้นก็ประมาณ 20 เมตรก็เป็นแม่น้ำ อันนี้เป็นบริษัทพรินท์ที่เขา ลงทุนเยอะที่สุดเนาะ มีทั้งหมู่บ้าน มีทั้งคอนโด มีทั้งบริษัท มีโรงเรียนนะคะ มีทุกอย่าง บริษัทพรินท์นี่ไม่ปิด คอนโดนี่สร้างนานและเป็นคอนโดแฝดแล้วเราก็จะเลี้ยวขวานะคะ เราก็จะเลี้ยวขวา แล้วเราก็จะเลี้ยวขวา ก็จะมาถึงตรงที่เราชอบมาทานกาแฟแถวนี้ละค่ะ เราชอบมาทานกาแฟอเมซอนแต่เขามีครัวซอง คู่กับไอ้ ครัวซองคู่กับไอ้นั้นอ่ะอันนี้คือโรงเรียนนะคะ โรงเรียนนานาชาตินะคะ CIS ชื่อโรงเรียน CIS Canadian น่ะเป็นแคนาดาน่ะ Canadian นี่ก็เป็นคอนโด เป็นตึกแฝดนะคะ เป็นคอนโด ข้างล่างก็จะเป็นศูนย์การค้า เป็นมาร์ทของคนต่างชาติ คนเกาหลี มาร์ทของเกาหลี มีอาหารเกาหลีทุกอย่างเลยค่ะ សូមឲ្យជៀសផុតពីកូវីដទាំងអស់គ្នា សូមឲ្យកូវីដទៅហេនហយណាណៃទៅកូវីដហ្នឹង นี่เราก็จะวนกลับมา ให้เห็นภาพสวยงาม สนใจมาลงทุนขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ได้หมดเลยค่ะ ได้หมดเลย เนี่ยตรงนี้เราจะมาอเมซอนแถวนี้แหละ เราชอบมาอเมซอนแถวนี้เพราะมีครัวซองแต่วันนี้ เดือนนี้คนไม่มาหรอก เพราะเขาอยู่ในบ้านกลัวโควิด แต่เราขับรถส่วนตัวแบบนี้เรามาได้เนาะเราไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเราเดินอะไรเงี้ย เราอย่ามาเลยกลัวว่าเราก็ไม่รู้ใครแล้วก็อย่าไปติดต่อใครสัมผัสใคร เราไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างเนาะ น่ากลัวจะตาย นี่นะคะ ตอนที่ไม่โควิดก็คนเยอะ แต่พอตอนโควิดก็โอ้โหไม่มีคนเลย เงียบ ตึกจะสวยแค่ไหนก็พอโควิดก็เงียบไม่สวยเลย หมดสวยแล้ว มีแต่รถหรูๆมา รอยๆก็มีเบลลี่ก็มี โอ้ยมีแต่รถแพงๆมา โอ้มีรถพยาบาลประจำอยู่ตรงนี้ด้วย เบลเล่เบลเลอร์ก็มา ก็มีเขาเรียกอะไรอะ สนามไดกอล์ฟค่ะ นอกจากสนามไดกอล์ฟแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะ มี ที่เขาไอ้นั้น ดับเพลิงอ่ะ มีดับเพลิงด้วย ค่ะ ก็สังเกตดูก็ไม่มีสายไฟระโยงระยางเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเอาเก็บใต้ดินหมดแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีสายไฟ ทำให้มันเป็นระเบียบมาก มันก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ใครๆก็อยากมาเดินเกาะเพชร เพราะมันสวยแล้วก็สะอาด สะอาดหูสะอาดตา ไม่ค่อยมีขยะอย่างเงี้ย มีสถาบันเสริมความงาม มีอะไรหลายอย่าง ตรงนั้นเขาให้เราไปดู น้ำทะเล ทะเลจตุรมุข แต่ไม่ไปหรอก ตรงนี้เป็น แบบฮอเครื่องเล็กอะฮอมาลงที่นี่แหละค่ะ จากจังหวัดไหนจังหวัดไหนก็จะมาลงที่นี่ บางทีก็ขึ้นลงหลายรอบ เพราะคนจีนที่มาลงทุนเนี่ย เขามีตังค์เยอะเนาะ เขาก็มาลงทุนแล้วเขาก็ไปไหนมาไหน เขาก็เดินทางโดยนั่งเฮลิคอปเตอร์ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เขาอยากจะปลอดภัย แล้วก็ นอกจากจะปลอดภัยแล้วมันก็ รวดเร็วด้วย สะดวกด้วยนะคะ อาคารก็เยอะ ตึกก็เยอะ โอ้ แต่ไม่มีคน เงียบ เงียบมากมาก มีคนมาเดินออกกำลังกายนั่นนี่ เราก็อยากไปดูเหมือนกันนั่นน่ะ เดี๋ยวเราไปจอดรถดู จอดตรงนี้แล้วเราก็จะเดินไปดู สงสัยปิดหมดแล้ว ก็มีคนมาดูเหมือนกัน เราก็มาดู เราก็จะมาดู นี่คือการก่อสร้างเนาะโอ้ อาทิตย์ตกดิน ก็จอดรถไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปดูแม่น้ำนิดหนึ่ง โอ้ตรงนี้เป็นบ่อน้ำที่พักน้ำมัน กำลังเดินไปที่ท่าน้ำ อันนี้คือที่เก็บถังน้ำมันมั้ง สร้างคอนโดสร้างตึกสร้างหลายอย่าง ดูร้านค้าเงียบเลย ដោយសារកូវីដស្ងាត់ទាំងអស់ ហាងគេបិទអស់ហើយ นี่ก็ปิด รถขนทรายที่นี่นำทรายส่งออก เยอะที่สุด เย็น เย็นเย็น กาស្រស់ហើយផ្កាស្វិតត្រូវការមួយណា កានេះស្អាតណាเนี่ย ดูท่าน้ำ โอ้โหบรรยากาศดีอ่ะ มีคนว่ายน้ำด้วย แพขนานยนต์ แล้วก็แพแล้วก็เรือขนทราย เรือขนทราย คนออกกำลังกาย สวยงามอยู่ค่ะ ท่าน้ำท่าเรือ ไปเลยด้านโน้นสะพานกำลังจะสร้างข้ามมาเพื่อที่จะ ช่วยให้การพัฒนาการจราจรไม่ติดขัดอ๋อกี่ซองสเปียนจุดหอยเฮ้ย
គុយទាវទូចៗ2គីឡូ។
ยายมาเดินออกกำลังกาย นี่แหละค่ะ พนมเปญมีประชากร 15 ล้านคน ประเทศมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นข้ามแม่น้ำไปต้องข้ามแพ เสร็จแล้วก็มีคอนโด มีที่ดิน มีอะไร ต่อไปที่ดินตรงนั้นจะแพงมาก สวยงามค่ะ ตรงนั้นเป็นโรงแรม เดี๋ยวนี้เป็นโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่ามีคนติดโควิด คนก็บอกว่าโควิด อ๋อ มีที่เดินลง มาบ่อย แต่ไม่เคยดูที่เดินลง ขอดูนิดหนึ่ง แต่เขาใส่กุญแจไว้ ไม่ให้ลง อ๋อ ที่เดินลง มีคนว่ายน้ำด้วย มีเรือสวยงาม ต้นอะไรไม่รู้ มีเม็ดด้วยนี่ សួស្តីកោះពេជ្រចា คอนโดเยอะแยะเลย คอนโดอยู่ไกล อ๋อ มีทางขึ้น ជូនពរទាំងអស់គ្នា មិត្តភក្តិជាទីស្រឡាញ់ មានលាភមានជ័យ Siri Su ស្តី ជ័យមង្គល ធ្វើអ្វីក៏បានសម្រេចដូចបំណងប៉ងប្រាថ្នាណាចា។ នាងខ្ញុំលក់អត់ដាច់ទេ ថ្ងៃនេះដើរលេងមកតិច ដើរលេងឆ្ងាយអើយឆ្ងាយកោះពេជ្រ មានលុយក៏អត់មានន័យ ดอกอะไร ดอกนี่น่าจะกินได้ แมลงยังกินได้เลย นี่ เดี๋ยวค่อยชมต่อในวันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เมเมไทยฟู้ด มีอาหารไทย ส้มตำ ข้าวผัด เมเมไทยฟู้ด อาหารไทย ส้มตำ ข้าวผัด ไม่รู้จะจริงไหม มีอาหารไทย ส้มตำ ข้าวผัด รสดั้งเดิม